เอ้ยนี่พวกคุณทำอะไรอ่ะ
มึงกินผิดวิธีแล้ว
ทำบุญทำทานหน่อยครับทำบุญทำทานหน่อยครับ
เออน้องปลา ปีหน้าน้องปลาก็จบละ ตั้งใจเรียนล่ะ
ค่ะพี่หมิง
ถ้าไม่ตั้งใจก็จะเหมือนพวกขอทานนี่แหละเนื้อตัวสกปรก ทั้งยังเหม็นอีก ยังจนอีก
หนูจะตั้งใจเรียนค่ะพี่หมิง หนูไม่อยากเป็นเหมือนไอ้ขอทานพวกนี้อ่ะ
ทำบุญทำทานหน่อยครับทำบุญทำทานหน่อยครับ
เฮ้ย
เอาอีขอทาน มึงขอทานยังไม่พอยังขี้ขโมยอีกนะ
จัดการเลยพี่
มึงกินผิดวิธีแล้ว อร่อย
นี่พวกคุณทำอะไรอ่ะ
ไม่ใช่เรื่องของแกอย่ามายุ่ง
ทำไมต้องรังแกคนไม่มีทางสู้ด้วย
มาเสือกเลยวะ
เป็นอะไรมากไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ
อ่ะนี่ ผมอยากช่วย
ผมรับไว้ไม่ได้หรอกครับ
ไม่เป็นไรครับ คุณลำบากกว่าผม สู้ๆนะครับ งั้นผมขอตัวก่อน
ขอบคุณมากครับ
เออน้องปลา วันนี้ตั้งใจด้วยล่ะ พี่เอาใจช่วยอีกอย่าง พี่อ่ะฝากเพื่อนพี่ที่เป็นผู้จัดการไว้ให้ละ
จริงเหรอพี่
จริงสิ
ขอบคุณนะคะพี่ หนูเตรียมเอกสารไว้พร้อมแล้วค่ะ
เฮ้ยหมิง
เอ้าว่าไงเพื่อน
นี่น้องมึงเหรอ
น้องปลาไว้พี่เขาสิ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีจ้า
วันนี้ยังไงฝากน้องสาวกูด้วยนะเว้ย
ได้ดิ แต่วันนี้ ท่านประธานจะมาสัมภาษณ์ด้วยตัวเองวะ
เอา แล้วทำไงวะ
เฮ้ย เล็กน้อยนะ เดี๋ยวพี่จัดการให้ ตอนนี้ก็ใกล้เวลาสัมภาษณ์งานแล้วนะ อีกคนที่จะมาสัมภาษณ์ยังไม่เห็นมาเลยเนี่ย
มึงไม่ต้องรอแล้วน้องกูอ่ะสำคัญกว่าให้น้องกูเข้าไปก่อนดิ
ได้ดิเฮ้ยเล็กน้อยอยู่แล้วไปไป ไปรอด้วยกัน เฮ้ยหมิง เดี๋ยวพาน้องมึงนั่งก่อนเดี๋ยวกูไปหาท่านประธานแป๊บนึง
ได้
เฮ้ยพี่ เพื่อนพี่อ่ะเป็นผู้จัดการที่นี่เหรอ โหแบบนี้ต้องผ่านแน่ๆเลยอ่ะ
ก็พี่บอกแล้วไงผ่านอยู่แล้วไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวมันอ่ะจัดการให้เอง เราอ่ะรออยู่นี่แหละ
พี่ครับพี่ครับ มาสัมภาษณ์งานตอนนี้ยังทันไหมครับ
พี่ นี่มันไอเด็กกวาดถนนเมื่อ5 ปีที่แล้วไม่ใช่เหรอ
จริงเหรอ
เออ
ไอเด็กเมื่อวันซืน มึงมาทำอะไรเนี่ย
นั่นน่ะสิ สภาพอย่างเงี้ย กลับไปกวาดถนนเหมือนเดิมมาดีกว่าไหม
ผมมาสมัครเป็นยามอะครับ
ย่ามเหรอ สารลู่อย่างมึง ได้อยู่นะ แต่ถ้าตำแหน่งอื่น ว่าไม่เหมาะกับมึงว่ะ อ้าว นี่มันใครวะ ไอ้ขอทานนี่หว่า
โอ้โห วันนี้นี่แต่งตัวมาเต็มยศเลยนะ
ไอ้ขอทาน นี่มึงมาสมัครงานเหรอ โอ้โห ลงทุนน่าดู จัดซะเต็มเลย ว่าแต่ น้องปลาได้กลิ่นอะไรไหม
นั่นน่ะสิพี่ เหม็นกลิ่นคนจนน่ะ กลิ่นเหมือนขยะเน่าเลยอ่ะ
โคตรเหม็นเลยว่ะ นี่พุ่งสองตัวไปไกลหน่อยสิเหม็นว่ะ
พวกคุณสองคนน่ะ ก็ยังเหมือนเดิม นิสัยอ่ะไม่เคยเปลี่ยน รอผมแป๊บนะ เดี๋ยวผมอ่ะ มีอะไรเซอร์ไพรส์ให้พวกคุณสองคน ผู้จัดการ เข้ามาหาผมด่วน
นี่โทรหาผู้จัดการเหรอ นี่มึงนี่ บ้าหรือว่าโง่กันแน่วะ ผู้จัดการที่เนี่ย เป็นเพื่อนกู มึงนี่ ส่องกระจกชะโงกดูเงาตัวเองบ้างนะ ไอ้ขอทาน
ใช่ เหม็นก็เหม็น จะไปไหนก็ไปไป
ไม่ทราบว่ามีอะไรเหรอครับท่านประธาน
คนเนี้ยเหรอ เพื่อนของคุณ ที่บอกว่าจะพาน้องสาวมาสัมภาษณ์อ่ะ
ครับ
เพื่อนที่ใส่แย่แบบนี้ คุณคบได้ไง
ท่านครับพวกผมอ่ะมีตาหามีแววไหม ขอโทษจริงๆนะครับ
คุณชอบดูถูกคนจนไม่ใช่เหรอ
ท่านเข้าใจผิดแล้วครับ
เข้าใจผิดงั้นเหรอ ผมจะบอกอะไรให้คุณสองคนนะ คนเราอ่ะมันไม่จนเสมอไปหรอก
ท่านประธานครับขอโอกาสให้น้องสาวผมอีกสักครั้งได้ไหมครับ
แต่หนูจบจากมหาลัยชื่อดังนะคะ
จบจากมหาลัยชื่อดังแล้วยังไง พื้นฐานความเป็นคนอ่ะคุณยังไม่มีเลย แล้วผมอ่ะจะรับคุณเข้าทำงาน ผู้จัดการ ส่งแขก
หมิง มึงมานี่เลย มึงเกือบทำกูซวยแล้วรู้ตัวไหม แม่ง กูอุตส่าห์ไว้ใจมึง แต่มึงทำกูขายหน้าหมด ต่อไปเนี่ย มึงไม่ต้องมาหากูอีกนะ เพื่อนแบบมึงอ่ะ กูเลิกคบ มึงไปเลย
ใบสมัครเนี่ยคุณไม่ต้องยื่นแล้วนะ พรุ่งนี้คุณมาทำงานได้เลย ผมให้เงินเดือนคุณ30,000
แต่ผมเรียนไม่จบนะครับ
ผมก็เรียนไม่จบเหมือนกัน การศึกษามันสำคัญนะ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าการศึกษา มันก็คือจิตใจคน
ขอบคุณมากนะครับเฮีย
คุณไม่ต้องมาขอบคุณผมหรอก ผมต่างหากที่ต้องขอบคุณคุณ ถ้าวันนั้นน่ะ คุณไม่เข้ามาช่วยผม ก็คงไม่มีผมในวันนี้
เฮ้ย นี่พวกคุณทำอะไรอ่ะ
เป็นอะไรมากไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ
อ่ะ นี่ ผมอยากช่วย
ป่ะ